สวัสดีครับผมมาอยู่กับกองทัพนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า MU-X The Next Peak นะฮะก็เป็น Big Minor Change ครั้งใหญ่นะครับผมสำหรับในส่วนของตัว MU-X นะครับและวันนี้นะฮะมีโอกาสได้มารีวิวสีขาว RS เครื่อง 3,000 ขับ 2 คันนี้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เรารีวิวนะครับสีเทา i o g OPEC เนี่ยไปหลายคันเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้มารีวิวสีขาวไหนๆก็มาแล้วนะฮะก็เราก็จะมารีวิวนะครับให้กับคุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะที่กำลังรับชมอยู่เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะสำหรับคันนี้ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะฮะกับเจ้า RS สีขาวคันนี้ครับผม เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะฮะ ในส่วนคันนี้นะครับด้านหน้าอย่างที่บอกเลยนะ RS คือมันหล่อมากๆอยู่แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนโฉมนะฮะเปลี่ยนแปลงมาใหม่หมดนะฮะไล่มาตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับซึ่งตัวนี้เพิ่มในส่วนความเว้าความโค้งนะฮะเพิ่มเส้นนะครับมี curve เข้ามาให้นะฮะเวลาที่ดูนะฮะอย่างยิ่งเป็นสีขาวมุกเนี่ยแสงกระทบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเส้นนะครับลวดลายเขาค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะฮะทำให้มิติตัวรถเนี่ยเด่นมากๆเลยอันนี้แค่ในส่วนแค่ฝากระโปรงนะยังเด่นขนาดนี้นะฮะแล้วก็ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวกระจังหน้าแล้วก็กันชนกันเลยนะครับ ตัวโลโก้อีซูซุนะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีทางคุณลูกค้านะครับเขาบอกว่าอยากได้โลโก้นะฮะของอีซูซุที่มันเล็กลงหน่อยนะครับดูให้มัน sport ขึ้นนะครับมา Minor Change ครั้งนี้นะฮะเราเปลี่ยนในส่วนตัวโลโก้ให้มันมีขนาดที่เล็กลงนะครับผมถัดมาครับผมกระจังหน้าครับตัวนี้เป็นแบบ black chrome นะฮะแล้วก็ เป็นแบบ Black Diamond Grille นะครับก็ซึ่ง นะครับในส่วนของตัวนี้ครับก็จะมี สีนะครับเป็นสีแบบ black chrome นะแซมไปด้วยนะครับของตัวขีดต่างๆของตัวช่องเนี่ยนะฮะทำให้เวลาที่เรามองเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่ชัดเลยนะมันจะมีมิติของตัวลวดลายของตัวกระจัง นะครับได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็แซมมากับเส้นนี่นะครับสีดำแถบสีดำเอกลักษณ์ของอีซูซุนะครับ นะมาถึงด้านล่างครับ bumper ด้านล่างหรือว่าในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับผมตัวกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้ก็ออกแบบเป็นแบบ fighter jet นะครับผมก็ให้อารมณ์ที่มันดู sport มากขึ้นแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นตัวสี magnetic นะครับตัวนี้เป็นสี magnetic นะครับเป็นออกสีเงินเงินออกสีเทาหน่อยนะครับผมแล้วก็เพิ่มความดุเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวไฟตัดหมอกหน้านะครับตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะก็เพิ่มมานะครับกับตัว Air Curtain นะครับก็ช่วยในเรื่องของการลดแรงต้านอากาศนะครับหลักอากาศพลศาสตร์นะครับผมตัวนี้ก็ทำให้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างรถ sport นะครับผมหลายๆค่ายนะก็นี่ในส่วนของตัวช่อง Air Curtain หรือว่าช่องระบายอากาศตรงนี้เหมือนกันนะครับผมแน่นอนแหละคอนเซปต์รถ sport เราต้องมีให้อยู่แล้วนะ ไฟหน้าครับ ตัวนี้เป็นแบบ Bi-Beam LED เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าก็จะเพิ่มในส่วนของตัวไฟ Daytime ตรงนี้ครับผมตัวนี้ก็เขาเรียกว่าออกแบบแบบ Dynamic Blade นะครับซึ่งมันจะเป็นเส้นแถบเหมือน ใบมีดหรือว่าเหมือนดาบอย่างเงี้ยครับผมสองเส้นนะครับผมก็เพิ่มเอกลักษณ์ของตัว Isuzu เข้ามาให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ในเรื่องของความ sport นะฮะซึ่งไฟหน้าตัวนี้ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมสังเกตจากรุ่น ปีก่อนนะครับหรือว่ารุ่นก่อนเนี่ยไฟหน้ามันจะเล็กรู้สึกว่ามันจะเล็กกว่าเดิมเล็กเรียวกว่าเดิมยิ่งเวลาที่เปิดแค่ไฟหรี่เนี่ยสวยมากนะครับผม ถัดมาด้านข้างครับตัวด้านข้างนะครับอย่างที่บอกเลยนะในรุ่นของ RS เนี่ยเพิ่มมากับคิ้วล้อนะครับมาให้นะครับทั้ง4ล้อมาจากโรงงานนะครับผมในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นสีของตัว Glossy Black นะครับผมเป็นดำออกเงาๆนะทั้ง4ล้อนะครับผมและถัดลงมานะครับ ที่มันเป็นไฮไลท์เลยนะก็ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเนี่ยขนาด 20 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นแบบ RS Design นะครับเป็นการดีไซน์ของ RS เลยนะครับซึ่งให้ขนาดล้อแม็กนะครับแบบ 20 นิ้วแล้วก็เป็นลวดลายแบบนี้นะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะเป็นสี Glossy Black เหมือนกันนะครับผมด้านในเป็นสีดำเงานะครับด้านนอกออกจะปัดเงานิดนึงนะออกจะเป็นปัดเงาออกโทนเทาๆนะครับผมนิดนึงนะสวยมากนะครับผมเป็นโทนแบบ สองเฉดอะนะครับเป็น2เฉดนะครับผมเหมือนก็เป็นสีออก two-tone แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเวลามองมันจะออกเหลือบๆนะมันจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนขนาดกับล้อที่ไปปัดเงามาอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับสมรรถนะนะฮะที่ดียิ่งขึ้นนะครับกับตัว ยางของตัว Bridgestone นะครับตัวนี้เป็น Bridgestone นะฮะซีรีส์ของ Dueler นะครับผมแน่นอนล่ะซีรีส์ Dueler เป็นซีรีส์ที่นะครับถือว่าคุณภาพที่ดีมากๆนะครับผมซีรีส์หนึ่งของตัว Bridgestone เลยนะครับในเรื่องของความ นุ่มนะครับการเข้าโค้งนะฮะสมรรถนะต่างๆเนี่ยคือชื่อว่า Bridgestone Dueler แล้วดีมากนะครับผมไว้ใจได้แน่นอนนะฮะซึ่งมาอยู่ในรถของตัว mu-X คันนี้นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนครับแซมด้วยโลโก้นะฮะของตัว RS นะครับผม ตัวนี้นะครับ RS นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับเขียวตัวนี้เขาเรียกว่าเขียว lime green หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าสีเขียวมะนาวนะฮะก็จะแซมเข้ามานะครับผมลืมแจ้งไปนะครับในส่วนของตัวโลโก้เนี่ยก็จะ bumper ตัว RS ไว้ด้วยนะครับผมอยู่ตรงหน้ากระจังนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของตัว RS แบบนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้แค่ด้านหน้านะเรามาดูด้านในกันนิดนึงนะครับในส่วนของตัวสีขาวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการดีไซน์เฉดสีนะครับกับตัว RS เนี่ยผมมองว่ามัน match กันมากๆเพราะว่ามันจะกลายเป็นสีขาวตัดโทนดำนะครับภายในเนี่ยโทนดำทั้งห้องโดยสารนะครับภายในโทนดำทั้งห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหลังคานะครับผมด้านล่างนะฮะรวมถึงในส่วนของตัวเบาะด้วยเช่นกันนะครับตัวเบาะนะครับดีไซน์ของ RS นะครับตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะครับ จะมีเส้นของสีเขียว lime green เนี่ยเดินนะครับเป็นเส้นด้ายนะครับผสมกับแถบ ด้ายสีเทานะครับ สีเทาดำนะครับผมมันจะเป็นสีเขียวเดินคู่กันกับด้ายเฉดสีเทาผสมกันนะครับ เราจะไม่ได้เดินด้ายสีเขียวทั้งหมดทั้งเบาะนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อไม่ให้ตัวเบาะเนี่ยมันรกสีเขียวจนมากเกินไปนะครับผมก็ให้มันออกในโทนของตัวสีดำแล้วก็ได้เอกลักษณ์ของตัว RS ด้วยเราก็จะเดินมาให้เนี่ยกำลังสวยพอดี แล้วก็ปั๊มในส่วนของตัว RS ที่หัวเบาะนะครับ ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะครับผมทั้งสองข้างเลยนะฮะอันนี้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะงานดีนะครับ คุณภาพดีนะครับ และแน่นอนคือได้เทคโนโลยี Coolmax ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับผมในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เพิ่มมาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะอยู่ในรถของตัวกระบะ D-Max นะครับปี 2024 ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับผมแล้วก็ตัว mu-X เนี่ยพอเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยได้หน้าจอตัวนี้มานะครับซึ่งหน้าจอตัวนี้หนึ่งเลยนะครับมันก็จะได้ในเรื่องของตัว ROM RAM นะครับคุณภาพหน้าจอความละเอียดต่างๆ ที่มันจะดีมากขึ้น และอีกอย่างคือสามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เราไม่ต้องมาคอยเสียบสายเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้คือข้อดีของเขาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมรองรับตัว USB Type C นะครับณปัจจุบันนะครับผมทั้ง iPhone และ Android เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยก็จะรองรับเป็นตัวสายแบบ USB Type C กันหมดแล้วนะครับเราก็จะให้เป็น USB Type C หนึ่งเลยนะฮะเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลที่รวดเร็วนะฮะแล้วก็เรื่องการชาร์จแบตที่มันจะเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมในรูปแบบของตัว Type C นั่นเองนะครับและที่พิเศษมากๆเลยนะฮะเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับรุ่น RS เท่านั้นนะฮะก็จะได้เป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับผมนะครับที่เพิ่มมาเนี่ยหน้าจอ 360 องศา หรือว่ากล้อง 360 องศานะครับของเราเนี่ยนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็ที่พิเศษของกล้องตัวนี้ที่ค่ายอื่นยังไม่มีก็คือ ตัวสามารถที่จะดูใต้ท้องรถได้นะฮะหรือว่ามุมอับใต้ท้องรถนั่นเองนะครับเวลามีหมามีแมวมีก้อนหินต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้สามารถเห็นได้เลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกโหมดในการปรับหมุนได้เลยนะฮะว่าจะดูจุดไหนนะฮะได้รอบคันนะครับเป็น 360 องศาเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเขามากๆเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังดูใต้ท้องรถได้นะเวลาเคลื่อนตัวนะครับโดยที่ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่นะฮะสามารถเห็นใต้ท้องรถได้นะอันนี้ก็ข้อดีของอีซูซุที่มันจะมีเพิ่มเข้ามาให้นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวระบบ มาใหม่เนี่ยนะครับเรายังเพิ่มนะครับตัวพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ และสำหรับที่เพิ่มเข้ามานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะฮะ ข้อดีของเขาเลยคือน้ำหนักเบานะครับและอีกอย่างคือสามารถลดแรงกระแทกนะครับผมที่เกิดจากด้านล่างได้นะฮะไม่ให้มา ส่งผลนะครับผมเกิดการสั่นอะไรต่างๆนานามาที่พวงมาลัยนะฮะนี่ก็ข้อดีเลยนะฮะแล้วก็พอได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่มเติมมากับระบบ ADAS นะครับผมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยเพิ่มมาถึงอีก 4 ระบบกันเลยทีเดียวนะครับจริงๆเพิ่มมา 5 แต่ว่าถ้าเป็นระบบที่เกี่ยวกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยจะมีเพิ่มมาประมาณ 4 ระบบนะครับระบบเตือนออกนอกเลนนะครับระบบดึงรถกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนนะครับผมระบบติดตามรถคันหน้านะครับผมแล้วว่าอีกหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของตัวการใช้งานของระบบ ตัว ADAS เนี่ยมาให้ลูกค้าดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าระบบความปลอดภัยก็เพิ่มมาได้พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผมดีมากๆนะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าระบบเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ทั้งระบบความปลอดภัยได้ทั้งตัวอุปกรณ์วัสดุนะครับฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยนะ และสำหรับตัวหน้าจอใหม่เนี่ยนะครับผม มันดีอย่างหนึ่งนะครับซึ่งหน้าจอใหม่เนี่ยสามารถที่จะกดเปิดปิดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับได้ผ่านหน้าจอเลยนะครับตัวนี้มันให้มาค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยเราต้องมาปรับหรือว่ามาปิดที่หน้าจอ TFT นะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นหน้าจอตัวใหม่เนี่ยลูกค้ากดเข้ามาที่ตัวรถเนี่ยครับ ระบบไฟฟ้านะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่สามารถกดปิดได้ทันทีเลยนะครับขณะที่เราขับขี่อยู่ก็ได้ครับสามารถกดได้อย่างง่ายดายนี่ข้อดีเลยนะเพราะรุ่นก่อนหน้านี้ผมเชื่อเลยว่าลูกค้าที่ใช้ตัว Ultimate ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตัวที่มีระบบ ADAS เนี่ยจะยุ่งยากในการปิดระบบมากเพราะเมื่อกี้บางคนอาจจะขับรถเร็วพอขับรถเร็วไปปั๊บเนี่ยก็จะมีการเบรกจากระบบช่วยเบรกนะครับซึ่งมันจะเกิดความรำคาญให้กับลูกค้าบางคนที่ไม่ต้องการในจะใช้ในระบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดปิดได้ครับผมนะสามารถที่จะกดปิดได้นี่อย่างเช่นตรงนี้ครับผมสามารถกดปิดได้เลยนะระบบช่วยเบรก อัตโนมัติครับ อย่างพวกระบบเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับสามารถกดปิดได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับด้านหน้าที่เพิ่มเข้ามานะก็คือในส่วนของตัวหน้าจอ MID ขนาด 7 นิ้วนะครับที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็นจะบอกเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับจะบอกเป็นแบบดิจิตอลเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบอุปกรณ์ตัวรถต่างๆนานานะครับแล้วก็ตัวเข็มไมล์นะครับผมรวมถึงมาตรวัดต่างๆจะโชว์ที่หน้าจอตรงนี้และอีกอย่างนะครับในหน้าจอของตรงนี้ครับในเรื่องของ RS ครับขอบหน้าจอนะครับหรือตัววงแหวนเนี่ยจะเพิ่มเป็นสีแดงให้กับลูกค้านะฮะแต่ถ้าเป็น Ultimate นะครับจะมีเปลี่ยนมา 2 รุ่นก็คือ Ultimate กับตัว RS นะครับที่ได้เป็นหน้าจอแบบใหม่ Ultimate เนี่ยหน้าจอวงแหวนเขาจะเป็นสีเงินสีขาวนะครับ อันเนี้ย RS เพิ่มมานะครับผมเป็นสีแดงนะครับเอกลักษณ์ของเขาเพราะอะไรถึงเป็นสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมให้แพนมาที่ประตูนิดนึงนะครับในส่วนของตัวประตูนะครับทั้งซ้ายและขวาด้านหน้านะจะเพิ่มในส่วนของตัวไฟ Ambient Light สีแดงแบบนี้มาให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู sport นะครับผมเวลาเข้ามาเนี่ยจะดู sport มากเลย นอกจากจุดตรงนี้นะครับซ้ายขวาเรายังมีตรงคอนโซลให้อีกหนึ่งจุดนะครับรวมเป็น3จุดนะประตูซ้ายประตูขวาแล้วก็ตัวคอนโซลนะครับผมเพิ่มไฟ Ambient Light สีแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะในส่วนตัว RS นะครับผม และเครื่องยนต์คันนี้นะฮะสำหรับที่เปิดมาใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับโดย mu-X The Next Peak ทุกคันนะครับเป็นเครื่อง Euro 5 นะครับผม Euro 5 แน่นอนนะฮะของเราเนี่ยจะมีปุ่มในการกด Regen นะครับผมเกี่ยวกับตัวคราบเขม่านะครับในการเผาไหม้ต่างๆ นานาเนี่ยของตัว PM 2.5 จะมีให้ติดตั้งไว้ที่คอนโซลนะครับผมจะติดตั้งไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม สำหรับภายในนะครับก็มีประมาณนั้นเลยนะตามที่ผมพาไปดูเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับผมสำหรับตัว mu-X The Next Peak ใหม่ล่าสุดนะฮะ RS นะครับหรือว่าทุกๆตัวสำหรับตัว mu-X Big Minor Change คันใหม่เนี่ยนะฮะด้านท้ายเนี่ยไม่ได้ต่างกันออกแบบมาเหมือนกันหมดเลยไล่ตั้งแต่ตัว Active Elegant Ultimate หรือว่าตัว RS เนี่ยจะดีไซน์มาเหมือนกันหมดนะครับก็อ่ะให้เริ่มตั้งแต่ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วกันนะครับอันนี้ดีไซน์แบบใหม่นะครับเพิ่มความยาวของตัวสปอยเลอร์ขึ้นมาอีกนะครับระดับหนึ่งนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู sport มากยิ่งขึ้นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้อยากได้สปอยเลอร์ยาวๆ ลูกค้าก็ต้องไปซื้อชุดแต่งนะครับของสำนักแต่งต่างๆ นั่นโน่นนี่มาติดเพิ่มเติม แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวคาดท้ายครับดีไซน์มาใหม่นะฮะเพิ่มมิติความนูนนะครับความสูงของตัว ด้านท้ายเนี่ยนะครับให้มันดูแบบมีมิตินะครับเวลาที่เรามองด้านข้างมันจะสวยมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกอย่างคือไฮไลท์ของเขาเนี่ยสำหรับไฟตัวนี้นะฮะดีไซน์มาแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าดีไซน์แบบ Amber Line นะครับสำหรับ Amber Line ก็คือไฟที่มันจะโอบนะฮะ ที่มันจะโอบสอดรับกัน แต่ไฟของเราเนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งยาวมาตั้งแต่ด้านซ้ายหรือด้านขวาให้มันต่อกันนะแต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นการดีไซน์นะครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ตัวใหม่เนี่ยแหละ เป็นเอกลักษณ์ของเราเราก็จะไม่ได้ทำให้มันอาจจะเหมือนกับค่ายอื่นมากจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็นโอบมาถึงประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยกลายเป็นดีไซน์ของ Amber Line นะครับ แล้วนอกจากตรงนี้นะ ไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับผมต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนเพชรเลยนะเขาจะดีไซน์มาเป็นแบบลายกราฟิกนะครับผม อันนี้สวยมากๆนะครับ เวลาดูตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ คือเวลาที่เรามอง หน้าตรงนะครับ หรือว่าเวลาที่เรามองตรงๆเนี่ย สังเกตว่า mu-X ตัวนี้นะครับใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น ท้ายนะครับเขาดีไซน์มาเหมือนมันจะใหญ่ขึ้น พอการดีไซน์มาแบบใหม่เนี่ยด้านท้ายมีมิติที่กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วเวลามองคือมันชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็แซมมาด้วยกับตัวโลโก้ของตัว Isuzu นะครับในส่วนของตัว RS ครับผมจะเพิ่มโลโก้ RS นะครับเข้ามา ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ mu-X อยู่ด้านขวามือครับ สีสวยมากนะครับ สีสวยมาก เป็นสีแบบไทเทเนียมออกทำเงาเงาหน่อยออกเข้มๆหน่อยสวยจริงนะ ถัดมาด้านล่างเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัว diffuser ด้านหลังนะครับสี RS เนี่ยจะเป็นสีเงิน magnetic นะครับออกสีเงินเงินเข้มๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรุ่นอื่นนะครับ ตั้งแต่ตัว Ultimate หรือว่าตัว Elegant Active เนี่ยมันจะเป็นคนละสีกันนะครับ Ultimate ก็จะเป็นสีดำเงาเงา Active เป็นสีดำด้านนะฮะแต่ RS นะครับจะเป็นสี เงิน magnetic นะครับ diffuser นะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือรีดอากาศให้มันเร็วมากขึ้นนะครับในเรื่องของการรีดอากาศให้ที่มันจะเร็วมากขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ย มันดู sport นะครับขับรถแล้วแบบ ในเรื่องของการขับรถดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว diffuser นะรถ sport หลายๆค่ายมันต้องมีอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของเขาคือความ sport แน่นอนล่ะ diffuser ต้องมานะครับผมสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับคุณลูกค้านะฮะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับ ตอนนี้เราเปิดรับจองแล้วนะฮะ จองก่อนรับรถก่อนคิวแรกนะฮะคิวแรกๆล็อตแรก ๆ สามารถที่จะรับรถได้ก่อนใครนะครับ เปิดรับจองแล้วนะครับผมกับเซลล์กองทัพนะฮะหรือว่า ถ้าไหนสนใจนะครับอยากไปเยี่ยมชมตัวรถนะฮะตัวจริงตอนนี้เรามีจอดที่สาขาแล้วนะฮะที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมแล้วก็มีจอดอีกหลาย ๆ คันนะครับ ตามสาขานะครับที่เป็นสาขาของเรานะครับผมสำหรับผมวันนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox นะฮะหรือว่า add ไลน์หรือโทรมาหาผมโดยตรงก็ได้ครับเซลล์กองทัพอีซูซุสวัสดีครับ